สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกับหน่วยสถานที่ต่างๆที่หนูรู้จักนะคะ และวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปพบกับสถานที่ที่ใช้ในการซื้อขายสินค้า แต่ก่อนที่เราจะไปเรามาพบกับนิทานกุ่งกิ่งกันก่อนเลยค่ะ
1 2 3 4
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กุ๋งกิ่งไปซื้อของที่ตลาดกับคุณแม่มาด้วยล่ะค่ะ ไปตลาดกับคุณแม่สนุกมากๆเลย <laughs> ได้เห็นกุ้ง หอย
อะไรอ่ะ
ปูปลา แล้วก็มีผักผลไม้วางเรียงอยู่เต็มไปหมดเลยล่ะ
อะไร
<laughs> เลือกซื้อกันเพลินเลยล่ะค่ะ
อ่ะ
ทุกครั้งที่ไปตลาดนะคะ คุณแม่จะสอนวิธีเลือกซื้ออาหารสดและก็ผักผลไม้ให้กุ๋งกิ่งด้วย จนตอนนี้กุ๋งกิ่งเริ่มเลือกเก่งแล้วนะ <laughs> นอกจากที่กุ๋งกิ่งบอกมาแล้วว่าในตลาดยังมีอะไรน่าเรียนรู้อีกบ้าง ไปกับกุ๋งกิ่งกันเลยค่ะ
กุ๋งกิ่งไปตลาด เรื่องโดยมนฤดีทองกลอย ภาพโดยนพดลกำจรไพศาล
อุ่นอิ่มไปตลาดเหรอ
เช้าวันอาทิตย์สดใส กุ๋งกิ่งเล่นขายของกับน้องกระต่าย คุณแม่ชวนไปตลาดไหมลูก กุ๋งกิ่งรีบลุกอยากไปอยากไป ตรวจดูว่ามีอะไรหมด
อุ่นอิ่ม
คุณแม่จดใส่กระดาษเอาไว้ กุ๋งกิ่งเตรียมหยิบตะกร้า ยิ้มแป้นเริงร่าอยากไปไวไว ถึงตลาดกุ๋งกิ่งยิ้มแฉ่ง ของสดของแห้งตั้งแผงวางขาย กุ๋งกิ่งตามติดคุณแม่ ไม่หลงแน่แน่แม่จูงมือเดินไป นั่นแผงขายอาหารทะเลนี่นา กุ้งหอยปูปลาวางเรียงมากมาย แม่เลือกซื้อปลาสดสะอาดดี กลิ่นเหม็นไม่มี เหงือกสดตาใส เดินมาถึงแผงขายเนื้อสัตว์ มีเนื้อสารพัดเลือกซื้อตามใจ เลือกเนื้อสดสีไม่คล้ำเนื้อนุ่ม กดแล้วไม่บุ๋มจึงจะปลอดภัย แผงขายผักมีผักสด สะอาด คะน้าผักกาดถั่วหอมหัวใหญ่
มะเขือเทศผัก
ผักบุ้งกวางตุ้งกะหล่ำปลี
แครอท
กินผักดีดีมีวิตามินมากมาย แผงขายผลไม้ใหญ่โต
แตงโมกับกล้วย
ละมุดส้มโอ แตงโมผลใหญ่
อันนี้คือสีอะไร
มังคุดกล้วยส้มลิ้นจี่
แตงโม
คุณแม่ใจดีแวะซื้อผลไม้ แผงขายของชำสารพัด เครื่องปรุงเครื่องเทศจัดวางเรียงราย คุณแม่ซื้อเครื่องปรุงสารพันทั้งน้ำปลา น้ำตาล กะปิพริกไทย แผงขายไข่มีไข่นกกระทา ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้า ไข่เป็ด ไข่ไก่ ซื้อไข่ต้องคอยระวัง เพราะไข่เปลือกบางจะแตกได้ง่าย
เด็กๆฟังนิทานจบแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้สถานที่ในการซื้อขายสินค้ากันเลยค่ะ สำหรับสถานที่แรกที่เด็กๆได้พบนี่ก็คือ ตลาดนะคะเด็กๆ ตลาดภาษาอังกฤษเรียกว่า market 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 แปลว่าตลาดค่ะ สถานที่ที่สองที่เด็กๆรู้จักนะคะก็คือ ห้างสรรพสินค้านะคะ ห้างสรรพสินค้าก็มีสินค้าเยอะแยะมากมายให้เลือกซื้อนะคะลูก ห้างสรรพสินค้าภาษาอังกฤษเรียกว่า mall mall แปลว่าห้างสรรพสินค้าค่ะ สำหรับสถานที่ต่อมานะคะเด็กๆ ก็คือ ร้านค้านั่นเองค่ะ ร้านค้าก็มีสินค้าเยอะแยะมากมายให้เลือกสรรเลยนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ชุมชนของเราด้วยค่ะ ร้านค้าภาษาอังกฤษเรียกว่า store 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 แปลว่าร้านค้าค่ะ และนี่สถานที่สุดท้ายที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็คือร้านสะดวกซื้อนั่นเองค่ะ เด็กๆชอบไปแน่เลย เช่น 7-Eleven Lotus CJ นะคะลูกแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ มีของให้เลือกซื้อเยอะแยะมากมายเลย เด็กๆชอบไปใช่ไหมคะ ร้านสะดวกซื้อภาษาอังกฤษเรียกว่า convenience store convenience store นะคะ ร้านสะดวกซื้อค่ะ และในวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้สถานที่ที่ใช้ในการซื้อขายนะคะ ก็จะมีตลาด ห้างสรรพสินค้า ร้านค้า และร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะ แล้วคลิปถัดไปคุณครูก็จะมาให้ความรู้กับเด็กๆ เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ อีกเช่นเคย เด็กๆรอชมนะคะสำหรับวันนี้ ไปแล้วนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ